สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการซื้อสลากดิจิตอลผ่านแอปโมบายแบงกิ้งของธนาคารออมสินนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการสาธิตเนี่ยขอตอบคำถามก่อนนะคะ เห็นหลายๆคนฝากข้อความมาถามนะคะว่าทำไมขายสลากออมสินผ่านแอปมายโม่ ไม่ได้นะ สลากที่จะขายผ่านแอปมายโม่ ได้นะต้องเป็นสลากดิจิตอลนะคะ หน้าจอเนี่ยก็จะขึ้น 3 จุดมุมขวาบนนะคะ ให้เรากดถอนสลากได้ แต่ถ้าหากใครไปซื้อสลากจากสาขาของธนาคารออมสินที่ได้มาเป็นใบๆแบบนั้นน่ะ อันนั้นไม่ใช่สลากดิจิตอลนะ แบบนั้นคือคุณต้องไปขายผ่านสาขาของธนาคารเท่านั้นนะคะ อีกข้อหนึ่งคือซื้อสลากออมสินคุ้มไหม ถ้าดูจากดอกเบี้ยณปัจจุบันเนี่ยไม่คุ้มค่ะ เพราะว่าผลตอบแทนต่อปีเนี่ยตามที่ธนาคารออมสินเขาประกาศเนี่ย ต่ำมากนะคะ แต่ทำไมยังซื้อล่ะนะ คือ ซื้อสลากออมสินเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรนะ ในมุมมองของจินนี่คือว่าในช่วง 3 เดือนแรกเนี่ย หากเรายังไม่มีรายการในที่น่าลงทุนนะคะ เราสามารถเอามาลุ้นรางวัลก่อนได้นะ เพราะถ้าเราฝากครบ 3 เดือนขึ้นไปเนี่ย ถ้าเราจะถอนก็จะไม่โดนหักนะคะ หรือบางคนเนี่ยเขาไม่อยากจะเสี่ยงนะ รับความเสี่ยงได้น้อยนะ ไม่อยากจะเสี่ยงอะไรเนี่ยก็ฝากยาวไปลุ้นรางวัลไปเผื่อได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการซื้อสลากดิจิตอลผ่านแอป มายโม่ กันเลยนะคะ แค่มีมือถือเครื่องเดียวนะคะ ซื้อที่ไหนเมื่อไหร่ ก็ได้นะคะ โอเคนะคะอย่างเงี้ยแอป มายโม่ ตัวนี้นะคะ สีชมพูคิดว่าทุกคนรู้แล้วนะคะ กดเข้าไป โอเค
เมื่อเข้าไปในหน้าจอนะคะ เราก็จะเห็นสลากดิจิตัลนะคะ ให้กดปุ่มนั้นไปเลยค่ะ ที่อยู่แถวล่างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปกดคำว่าซื้อสลากนะ พอกดเข้ามาเนี่ยมันจะมีสลากดิจิตอล1ปีกับ2ปีนะคะเราเลือก2ปีนะ ก่อนที่จะกดซื้อเนี่ยเราก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าสลากที่เราซื้อเนี่ย เงินรางวัลเท่าไหร่นะ รางวัลที่1คือ5ล้านนะคะ และถ้าเราซื้อ 100,000 บาทขึ้นไปเนี่ย เราก็จะถูกเลขท้าย3ตัวทุกงวดนะคะ ก็จะออกรางวัลทุกวันที่1ของเดือนนะคะ อีกเงื่อนไขหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือถ้าเราจะถอนก่อนกำหนดเนี่ยจะถูกหักไหมนะ อันนี้ถ้าฝากเกิน3เดือนก็ไม่โดนหักนะคะทีนี้ไปกดซื้อได้เลยค่ะ แล้วไปแตะตรงจำนวนเงินนะคะ ก็จะขึ้นให้เราเลือกนะคะว่าเราต้องการจะซื้อเท่าไหร่นะ อันนี้เราก็เลือกไปนะ ซื้อ 500,000 นะคะ หลังจากนั้นก็กดเลื่อนตรงนี้ค่ะ เพื่อส่งปื๊ดนะคะ เรียบร้อยนะคะ ที่เหลือเนี่ยก็จะขึ้นให้เราว่าโอนจากบัญชีนี้เข้าบัญชีสลากดิจิตอลถูกไหมยืนยันค่ะ ถ้ายืนยันแล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะ แค่นี้ง่ายๆ ไม่มีอะไรเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นรายละเอียดของสลากที่เราเพิ่งซื้อมานะคะ และยอดเงินรวมทั้งหมดนะคะ แค่นี้เองที่เหลือก็รอรุ้นรางวัลทุกวันที่1ของเดือนนะคะ และอย่าลืมนะ ทุกวันที่1ของเดือนเนี่ยเขาไม่ให้ซื้อนะคะไม่ระบบจะไม่อนุญาตให้เราซื้อสลากนะ โอเคจ้า ขอให้ทุกคนถูกรางวัลใหญ่นะคะ ถ้าใครถูกรางวัลใหญ่นะมาแชร์ด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ